สำหรับชาวราศีมังกรนะครับนะบุญรวยนะในเดือนพฤษภาหกเจ็ดนี้นะเราทำบุญอะไรดีนะครับแหมไพ่ขึ้นมาเป็นคนชราคนแก่เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าอยากไปทำบุญในเรื่องของเอ่อบ้านพักคนชรานะจริงๆมีทั่วประเทศไทยนะครับนะหรือบางคนบอกว่า ไม่ค่อยชอบไปดูพวกนั้นนะ เห็นแล้วน่าสงสารเห็นแล้วเศร้าใจนะคุณทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ได้นะบางทีให้เงินคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาไปวัดพาไปทำบุญทำกุศลนะครับนะให้เวลากับท่านบ้างนะครับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะเขาพูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงการที่คุณเจอเจอตู้นะตู้บริจาคตู้เอ่อตามห้างนะครับนะมูลนิธิต่างๆนะครับนะคุณเองก็ร่วมทำบุญกับเขาได้นะครับนะเงินเพียงน้อยนิดนะจากหลายๆคนจากหลายๆทิศทางนะครับก็นำมาซึ่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่หรือว่าเงินอันยิ่งใหญ่นะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะทำบุญเนี่ยนะครับกับ สภากาชาดนะเออเนี่ยนะครับนะพวกเลือดนะพวกโลหิตหรือบางทีเราเองเนี่ยสะดวกใจก็บริจาคเลือดก็ได้นะครับนะหรือว่าแม้แต่พวกมูลนิธิโรคหัวใจนี่ก็ถือได้ว่าเข้าข่ายเข้าเขาอยู่เหมือนกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะยังไงก็ขอโมทนาบุญกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับ